เรามาดูกันที่ บทความ ที่2นะครับบทความที่2เรื่อง เกี่ยวกับกุหลาบนะครับกุหลาบ เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตเขียนคำถาม และคำตอบ ไว้ก่อนก็คือข้อ1บอกว่าข้อใด นะ ไม่ใช่ ประเทศ ที่ปลูก กุหลาบ รายใหญ่ ของโลก กอไก่ครับ เอกวาดอร์ ขอไข่ครับเบลเยียม คอควายครับอิตาลี งองูไทย หลังจากอ่านคำถามและคำตอบแล้วให้กลับไปอ่านที่บทความ นะครับ ข้อแรกเขาบอกว่ากุหลาบเป็น ไม้ตัดดอกที่มีการปลูก เป็นการค้ากันแพร่หลายทั่วโลกมานานแล้ว กุหลาบเป็นไม้ดอกที่มีการซื้อขายเป็นอันดับหนึ่งในตลาดประมูล อันสเมียประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นตลาดประมูลดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพ.ศ. 2542 มีการซื้อขายถึง 1,672 ล้านดอกและ มักจะมียอดขายสูงสุดในประเทศต่างๆเมื่อเปรียบเทียบกับดอกไม้ชนิดอื่นๆโดยประเทศที่ปลูกกุหลาบรายใหญ่ของโลกได้แก่อิตาลี เนเธอร์แลนด์สเปนสหรัฐอเมริกาโคลัมเบีย เอกวาดอร์ นะครับอิสราเอล เยอรมนี เคนยาซิมบับเวเบลเยียม ฝรั่งเศสเม็กซิโกแทนซาเนียและมาลาวีเพราะนั้น ข้อใดไม่ใช่ประเทศที่ปลูกกุหลาบรายใหญ่ของโลกก็คือประเทศไทยครับตอบข้อ งองูในคำถามที่1ของบทความที่2นะครับ เรื่องของกุหลาบ ถัดมาครับเรามาดูในคำถามและคำตอบที่2ถามว่า จังหวัดใดมีพื้นที่เพาะปลูกกุหลาบขยายตัวมากที่สุด จังหวัดใดมี พื้นที่เพาะ มีพื้นที่นะมีพื้นที่ปลูก กุหลาบ ขยายตัวมาก ที่สุด กอไก่ เชียงใหม่ ขอไข่ เชียงรายคอควายตาก งองู นครปฐม นะ อ่าน เวลาเจอข้อสอบจริงก็หลักเดิมอ่าน คำถามคำตอบก่อนแล้วค่อยขึ้นไปอ่านบทความเพื่อหา เพราะถ้าเราอ่านตรงนี้ก่อนแล้วเราไปหาเนื้อความที่อยู่ตรงนี้ตามบทความมันจะหาง่ายแต่ถ้าเราอ่านบทความก่อนมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ขึ้นไปอ่านบทความนะครับในคอลัมน์ที่2นะตรงคำว่าปัจจุบันนะดูคำว่า นะในวรรคคอลัมน์ที่2ปัจจุบัน ประเทศไทยมีพื้นที่เพาะปลูกกุหลาบตัดดอกประมาณ 5,500 ไร่ กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศแหล่งปลูกที่สำคัญได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย ตากนครปฐมสมุทรสาครราชบุรีและกาญจนบุรี มี ขีดเส้นใต้ครับ หลังคำว่ามีการขยายตัวของพื้นที่มากที่สุด ในอำเภอพบพระจังหวัดตากเพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็คือจังหวัดที่มีพื้นที่เพาะปลูกขยายตัวมากที่สุดคือ จังหวัดตากข้อนี้ตอบข้อคอควาย ในบทความที่2ของคำถามที่2นะครับเห็นไหมครับถ้าเราอ่านนะคำถามก่อนอ่านคำตอบก่อนแล้วค่อยอ่านบทความเนี่ย มันจะทำให้การทำข้อสอบเราเร็วขึ้นจุดประสงค์ของเขาคือการทำให้เราเสียเวลา เท่านั้นในเวลา2 โมงครึ่งในเวลา2 ชั่วโมงครึ่งหรือ3 ชั่วโมงก็แล้วแต่ในการ ออกข้อสอบนะครับ เรามาดูต่อในบทความที่2ข้อ คำถามที่3เขาบอกว่าการ ปลูก นะ ในเขต ภาคเหนือ บนที่สูงนะ บนที่สูง โดยปลูกภายใต้นะโดย ปลูกภาย ใต้ โรงเรือนพลาสติก เป็นการผลิตกุหลาบแบบใด เป็นการ ผลิต กุหลาบ แบบใดกอไก่ครับ การผลิตกุหลาบในเชิง ปริมาณ การผลิต กุหลาบในเชิง ปริมาณขอไข่ การผลิตกุหลาบเชิงคุณภาพ การผลิต กุหลาบเชิง คุณภาพ คอควาย การผลิตกุหลาบเชิงเศรษฐกิจ การผลิต กุหลาบ เชิง เศรษฐกิจ งองูการผลิตกุหลาบเชิงสังเคราะห์ การผลิต กุหลาบ เชิงสังเคราะห์ นี่ครับ หลักเหมือนเดิมครับอ่าน คำถามคำตอบแล้วก็อ่านบทความการปลูกนะถ้าเราเจอข้อสอบจริงแต่นี้อาจารย์เขียนให้ดู นะเพื่อเป็นแนวทางการปลูกในเขตภาคเหนือ บนที่สูงโดย ปลูกภายใต้โรงเรือนพลาสติกเป็นการผลิตกุหลาบแบบใดกอไก่การผลิตกุหลาบในเชิงปริมาณขอไข่การผลิตกุหลาบในเชิงคุณภาพ คอควายการผลิตกุหลาบเชิงเศรษฐกิจและก็งองู การผลิตกุหลาบเชิงสังเคราะห์อ่านที่ตัวบทความนะครับอ่านที่ตัวบทความ อ่านที่ตัวบทความ นะครับ บทความ ใน วรรคที่2ก่อนวรรคเดิมนะฮะประเทศไทย มีพื้นที่ปลูกกุหลาบตัดดอกประมาณ 5,500 ไร่ กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศแหล่งปลูกที่สำคัญได้แก่เชียงใหม่เชียงรายตากนครปฐมสมุทรสาครราชบุรีและกาญจนบุรี มีการขยายตัวของพื้นที่มากที่สุดในอำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งปัจจุบัน ประมาณว่า มีพื้นที่การผลิตถึง 3,000 ไร่เนื่องจากอำเภอพบพระมีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมพื้นที่ไม่สูงชันและค่าจ้างแรงงานต่ำ ในวงเล็บแรงงานต่างชาตินะการผลิตกุหลาบในประเทศไทยอาจแบ่งได้เป็น2ลักษณะคือการผลิตกุหลาบในเชิงปริมาณและการผลิตกุหลาบเชิงคุณภาพมาแล้วครับ ประเทศไทยนะมี2อย่างก็คือเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพตามข้อกและข้อขออ่านต่อครับ การผลิตกุหลาบเชิงปริมาณหมายถึงการปลูกกุหลาบในพื้นที่ขนาดใหญ่ หรือปลูกในพื้นที่ราบซึ่งจะให้ผลผลิตมีปริมาณมากแต่ผลผลิตไม่ได้คุณภาพเช่น ดอกและก้านมีขนาดเล็กมีตำหนิจากโรคและแมลง หรือการขนส่งอายุการปักแจกันสั้นทำให้ราคาต่ำ การผลิตนี้ต้องอาศัยการผลิตในปริมาณมากเพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้ ส่วนนะ การผลิตกุหลาบเชิงคุณภาพ นะ นิยมปลูกในเขตภาคเหนือ และบนพื้นที่สูง โดยปลูกกุหลาบภายใต้โรงเรือนพลาสติกในพื้นที่จำกัด ขีดเส้นใต้คำว่าตั้งแต่ส่วน นะบอกด้วยความแตกต่างส่วนการผลิตกุหลาบในเชิงคุณภาพ นะเขาบอกว่าการผลิตกุหลาบในเชิงคุณภาพนิยมปลูกในเขตภาคเหนือนะครับ เขตภาคเหนือ บนที่สูง บนที่สูง นะ โดยปลูกกุหลาบภายใต้โรงเรือนพลาสติก ปลูกกุหลาบภายใต้โรงเรือนพลาสติกนะเห็นไหมครับ เป็นการนำ มา เป็นการสลับที่กันเขาบอกว่าการปลูกในเขตภาคเหนือบนที่สูงโดยปลูกภายใต้โรงเรือนพลาสติกเป็นการผลิตกุหลาบแบบใด นะคำตอบก็คือข้อ ขอไข่ เชิงคุณภาพเพราะเขาบอกว่าส่วนการผลิตกุหลาบเชิงคุณภาพนะนิยมปลูกในเขตภาคเหนือเห็นไหมครับ และบนพื้นที่สูงภายใต้โรงเรือนพลาสติกเป็นการปลูกกุหลาบแบบเชิงคุณภาพในบทความที่2ข้อที่3จึงตอบข้อขอไข่ครับเห็นไหมครับการที่เราอ่าน คำถามและคำตอบก่อนไปดูบทความมันจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น บทความยาวเป็นเรื่องที่ ไม่ยากนะครับถ้าเรารู้เทคนิค ต่อไปครับเรื่องของบทความที่3เกี่ยวกับ องค์การสหประชาชาตินะบทความที่3เห็นไหมนะบทความที่3องค์การ สหประชาชาติเป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์การสหประชาชาติ นะครับ เลย รู้นะตรงกันแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ กรณีนี้อาจารย์ขออนุญาต ข้ามไปที่คำถามเลยเพราะว่า ถ้าเราเจอข้อสอบจริงนะครับแนะนำอีกทีให้ ท่านผู้ฟังให้ลูกศิษย์ทุกท่านอ่านที่ตัวคำถาม นะและช้อยกขคงก่อนแล้วค่อยมาอ่านบทความการอ่านคำถามให้อ่านทั้งหมดอย่างตัวอย่างของ องค์การสหประชาชาติเนี่ยก็จะมีคำถามอยู่ทั้งหมด3ข้อก็อ่านทั้งหมดหลังจากอ่านทั้งหมดแล้วค่อยมาอ่านบทความนะเรามาดูในข้อที่1ข้อใดเขาบอกว่าข้อใด ไม่ใช่นะ ความมุ่งหมาย นะ ของ องค์การ สหประชาชาติ ที่ แถลงไว้นะกอไก่ การค้ามนุษย์ ขอไข่ การพัฒนา เศรษฐกิจ คอควาย ความมั่นคง ระหว่าง ประเทศ งองูสิทธิ มนุษยชน อ่านปุ๊บแล้วก็อ่าน บทความ โจทย์ให้มาว่าข้อใดไม่ใช่ความมุ่งหมายขององค์การสหประชาชาติที่แถลงไว้ นะโฟกัสที่คำว่าแถลงถ้าเห็นคำว่าแถลงในบทความคำตอบจะอยู่ตรงนั้นแหละครับ กลับไปอ่านบทความที่เขาให้มาในบทความที่3เรื่ององค์การสหประชาชาติ เขาบอกว่า คอลัมน์ที่1เลยนะครับสหประชาชาติหรือองค์การสหประชาชาติเป็นองค์การระหว่างประเทศซึ่งมีความมุ่งหมายที่แถลงไว้นี่เห็นไหม ซึ่งมีความมุ่งหมายที่แถลงไว้เพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ความร่วมมือในกฎหมายระหว่างประเทศความมั่นคงระหว่างประเทศ นะความมั่นคงระหว่างประเทศ มีความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับ การพัฒนา เศรษฐกิจมีไหมครับการพัฒนาเศรษฐกิจมี กระบวนการทางสังคม สิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยชน การบรรลุและการบรรลุสันติภาพโลกเห็นไหมครับข้อที่ไม่มีคือสิ่งที่เขาไม่ได้แถลงไว้คือการ ค้ามนุษย์นั่นเองข้อใดไม่ใช่ความมุ่งหมายขององค์การสหประชาชาติที่ได้แถลงไว้ก็คือการ ค้ามนุษย์ก็แล้วแต่ประเทศคุณจะไปจัดการเองประมาณนั้นนะองค์การสหประชาชาติบอกเพราะฉะนั้นในข้อที่1ของบทความที่3ตอบข้อ กอไก่นะตอบข้อกอไก่ กอไก่ ถัดมาครับใน คำถามที่2นะครับข้อใด ไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาตินะข้อใดก็คือถามเรื่อง ประเทศนะข้อใด2นะ ข้อใด ไม่ได้เป็น สมาชิก ของ องค์การสห ประชาชาติ กอไก่ สหรัฐอเมริกา ขอไข่ เกาหลี ใต้ ขอควาย นคร รัฐวาติ กันงองู พม่า พม่า อ่านเสร็จนะข้อใดไม่ใช่ ไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติข้อนี้เขาถามเรื่องอะไรสมาชิก แล้วก็ไปดูว่าบทความไหนเขากล่าวถึงสมาชิกองค์การสหประชาชาติแค่นั้นเอง ถ้าเราอ่านตรงนี้ก่อนแล้วเราไปหาบทความเนี่ยหาได้เร็วนะครับแล้วเจอและไม่เสียเวลาตามที่จุดประสงค์หรือว่าความมุ่งหมาย ของผู้ออกข้อสอบเขาต้องการด้วยนะครับ ข้อนี้ นะครับข้อนี้ บทความที่ 3 เรื่องของสมาชิกนะ จะอยู่ที่คอลัมน์ที่2นะ ที่บอกว่าสหประชาชาติมีสมาชิกทั้งหมด 193 ประเทศ ครอบคลุมรัฐอธิปไตยทุกรัฐบนโลกยกเว้นนครรัฐวาติกัน แสดงว่านครรัฐวาติกันเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ข้อนี้จึงตอบข้อคอควายเห็นไหมครับ เปิดปุ๊บนะ อ่านคำถาม อ่านคำตอบก่อนแล้วค่อยไปอ่านบทความเราจะสามารถทำข้อสอบได้ทันทีนะครับ บทความยาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะเป็นการลอกโจทย์และคำถามมาไว้ในบทความนะครับ ข้อ 3 ครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะ ข้อใดกล่าว ถูกต้อง นะครับกอไก่ครับ องค์การ สหประชาชาติ ประชุมครั้งแรก เมื่อ วันที่ 24 ตุลาคม ค.ศ. 1945 ขอไข่ เลขาธิการสหประชาชาติคนปัจจุบันเป็นชาวเกาหลีเหนือ เลขาธิการสหประชาชาติ คน ปัจจุบันเป็นชาว เกาหลีเหนือ คอควายสหประชาชาติถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อสืบทอด คณะมนตรีความมั่นคง สห ประชาชาติ ก่อตั้ง ขึ้นเพื่อ สืบทอดคณะ มนตรีความมั่นคง สืบทอดคณะ มนตรี ความ มั่นคงและก็งองู สหประชาชาติมีสมาชิกทั้งหมด193ประเทศ ประชาชาติ มี สมาชิก ทั้งหมด193ประเทศ จำไว้นะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งถ้า อ่านบทความอ่านคำถามและคำตอบแล้วมีโจทย์เขาถามว่า ข้อใด กล่าวถูกต้อง หรือว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องหรือว่าข้อใดผิดหรือว่าข้อใดถูกให้ทำข้อ คอควายกับข้ององูก่อนเสมอ นะครับเพราะ ส่วนมากโดยสถิติเขาจะเอานำข้อถูกข้อผิดมาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับเขาบอกว่ากอไก่นะองค์การ สหประชาชาติประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม คศ 1945 ขอไข่ เลขาธิการสหประชาชาติคนปัจจุบันเป็นชาวเกาหลีเหนือคอควาย สหประชาชาติถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อสืบทอดคณะมนตรีความมั่นคงและงองู สหประชาชาติมีสมาชิกทั้งหมด 193 ประเทศนะดูคอลัมน์ที่ 2 เราอ่านผ่านอยู่เขาบอกว่าสหประชาชาติมีสมาชิกทั้งหมด 193 ประเทศครอบคลุมรัฐอธิปไตยทุกรัฐ ข้อไหนครับ ข้อไหนครับงองูและมีคำว่าทั้งหมดด้วย 193 ประเทศนะครับข้อใดกล่าวถูกต้องก็คือสหประชาชาติมีสมาชิกทั้งหมด 193 ประเทศเท่านี้เองนะครับเท่านี้เอง จำไว้ครับถ้าข้อใดถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง หรือว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องให้ทำข้อคอควายกับข้ององูก่อนนะครับทั้งหมดนะในบทความที่ 3 เรื่ององค์การสหประชาชาติก็ จบสิ้น ลงแล้วนะครับสิ้นลงแล้ว